สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ตัดหญ้ารูซี่นะครับ ตัดหญ้ารูซี่ให้วัวกินนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะให้กินหญ้าทั่วๆไปนะครับ ที่ขึ้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณ 2-3 ไร่เนี่ยนะครับ ก็เป็นหญ้าทั่วไปนะครับ หญ้าที่ไม่ค่อยโปรตีนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันมีพื้นที่บางส่วนนะครับ ที่มีหญ้ารูซี่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยตัดหญ้ารูซี่นะ ซึ่งเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงกว่าหญ้าธรรมดานะครับ กว่าหญ้าธรรมดาทั่วไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มาเทให้เขากินเลยนะ จะผูกไว้ห่างกันนะครับ ปกติก็ผูกให้เขากินหญ้าบริเวณนี้แหละครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้กินหญ้าที่มีโปรตีนนะครับ ซึ่งการเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าเราให้กินหญ้าทั่วไปก็ถามว่าทำให้อ้วนได้ไหม ก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องกินในปริมาณเยอะนะครับ แต่ก็จะเป็นการดีกว่าถ้าเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าที่ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับ อย่างเช่นหญ้ารูซี่ หญ้าที่เขาปลูกครับ ส่วนใหญ่ที่เขาปลูกให้วัวกินนะครับ อย่างเช่นหญ้ารูซี่ หญ้าเนเปีย หญ้าหวาน หญ้าอะไรนะ หลายๆ หญ้านะครับ ซึ่งตอนนี้หลายคนก็เลิกปลูกข้าวไปหลายคนแล้วครับ เนื่องจากไปปลูกหญ้าดีกว่านะครับ ซึ่งการปลูกหญ้านะครับ นอกจากเราเอาไว้เลี้ยงวัวแล้วนะครับ บางคนเนี่ยสามารถขายเป็นอาชีพได้เลยนะ ทำเหมือนนาข้าวนะครับ ทำเหมือนนาข้าวเลยนะครับ ไปดูดนมตัวผู้ซะแล้ว ผิดตัวซะแล้ว ไม่ใช่แม่แล้วเนี่ย ไม่ใช่แม่เอ็งนะเว้ย <laughs> อันนี้ครับก็เป็นวัวตัวผู้นะครับ คิดว่าจะทำไว้เป็นพ่อพันธุ์ยามฉุกเฉินนะ หรือเอาไว้เช็คสัตว์นะ ก็แบบนี้นะครับหญ้าเป็นหญ้ารูซี่นะครับ หญ้ารูซี่ที่สวนอยู่ข้างนะครับสวนอยู่ติดกันนะครับ แต่ก่อนเขาปลูกไว้นะครับ แต่ก่อนเขาปลูกไว้เต็มพื้นที่นะครับ ปลูกไว้เสร็จแล้วนี่เวลามันแก่นะเวลามันแก่ แล้วดอกเขาปลิวมาครับเขาปลิวมาข้ามมาแดนฝั่งนี้นะครับ ทำให้ พื้นที่ตรงนี้ครับ ไร่ที่ติดกันเนี่ยก็จะมีหญ้ารูซี่เห็นไหม นะครับ ก็คือไม่ได้เป็นหญ้าที่ปลูกเองนะครับเป็นหญ้าที่แปลงข้างๆเขาปลูกนะครับเห็นไหมหญ้ารูซี่นะครับเต็มเลย แล้วก็ตลอดแนวเลยครับฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งรั้วฝั่งยาวไปเลยจะมีหญ้ารูซี่ทั้งนั้นเลย ส่วนพื้นที่ที่ อยู่ติดกันเนี่ยหญ้ารูซี่จะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าไร่ที่อยู่ติดกันเนี่ย กับหญ้ารูซี่นี่งามมากเลยนะครับ ก็ มันจะ ช่วงที่ลมพัดนะครับช่วงหน้าหนาวครับ ที่เขามีดอกนะครับจะทำให้ พวกพันธุ์หญ้าพวกนี้ครับจะสามารถปลิวไปได้ไกลมากนะครับ ขยายพันธุ์ได้เกือบทั่วบริเวณเลยนะครับ ก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศนะครับไปชมบรรยากาศนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ ใน เลี้ยงแบบผูก นะครับผมก็ผูกไว้กับต้นไม้แบบนี้ทุกคน นะครับนี่ผูกแบบนี้นะครับ ก็จะ มา ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงก็จะมา เปลี่ยนหลักนะครับ ย้ายเชือกนะตอนเที่ยงมาตอนเที่ยง ก็ถ้าแดดร้อนมากเขาก็จะผมก็จะมีน้ำนะครับเปิดไว้แล้วครับเปิดไว้ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ในสวนอีกสวนหนึ่งนี่ไม่ใช่สวนผมนะครับเป็นสวนเพื่อนบ้านนะครับที่วัวกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนบ้านก็ใจดีนะครับ ที่ให้เรา ปล่อยวัวนะครับ ทำให้ พื้นที่ของเขาไม่รกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนเที่ยงนะถ้าร้อนแดดจัดเนี่ยครับคือเวลาเราปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งไปเลยครับวิ่งไปกินหญ้าเลยนะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกนะครับ ก็คือเขาจะ ไม่หิวนะครับไม่หิว ถ้าฝนตกแบบว่าอากาศเย็นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าผมมา ย้ายที่ กินหญ้าเขาจะเดิน ลงไปที่ใหม่เลยนะครับอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนเย็นอีกที่หนึ่งเขาถึงจะกินนะครับ ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับ แบบผูกเชือกนะครับ ไว้ประมาณไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับวัวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ